เรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องอาศัยการพูดคุยกันก็คือเรื่องสันติภาพชายแดนใต้ค่ะคุณผู้ชม ถึงวันนี้ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะสำหรับการพูดคุยสันติสุขรวมกันทั้งสามฝ่าย โดยมีนายฉัตรชัยบางชวดเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขชายแดนภาคใต้คนใหม่ จากการแต่งตั้งของรัฐบาลไทยที่เป็นรัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
ย้อนไปก่อนหน้านี้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ผลการพูดคุยในครั้งนี้คือเห็นชอบ สาม หลักการหลักๆ ตามแผนปฏิบัติการร่วมในพื้นที่เพื่อให้เกิดสันติสุขแบบองค์รวมหรือว่า เจ ซี พี พี หนึ่งคือเขาจะลดความขัดแย้งความรุนแรง สองคือให้มีกระบวนการปรึกษาหารือสำหรับประชาชน และให้มีกระบวนการแสวงหาทางออกทางการเมืองด้วยนะคะ โดยครั้งนี้ที่เพิ่งจะคุยกันเสร็จเป็นครั้งแรกค่ะ ที่คุณฉัตรชัยบางชวดทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะในการพูดคุยสันติสุขในฝ่ายไทย ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยจากรัฐบาลพลเรือนคนแรกนับตั้งแต่มีการพูดคุยสันติสุขในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ
หนึ่งในประเด็นคำถามโดยเฉพาะจากในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นนักวิชาการหรือว่าภาคประชาชนก็ดีก็คือเขาตั้งคำถามว่า ถ้าเขาลุกขึ้นมาทำกิจกรรม ต้องการเรียกร้องสันติภาพหรือส่งสัญญาณส่งสัญลักษณ์อะไรบางอย่างมันยังมีกระบวนการจากภาครัฐที่ทำให้เขามองได้ว่าเขากำลังถูก ปิดช่องทางการแสดงความเห็นปิดช่องทางการแสดงออกอยู่แล้วมันจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการเจรจาสันติสุขด้วยหรือเปล่า
คือเป็นโจทย์อย่างมากเพราะว่าการเจรจาครั้งล่าสุดหลังเจรจาจบมีการเผยแพร่เอกสารหลักฐานจากตัวแทนพูดคุยฝั่ง บี อาร์ เอ็น ค่ะหนึ่งในประเด็นที่ฝั่ง บี อาร์ เอ็น ระบุว่าเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสันติภาพเชิงบวกในพื้นที่ชายแดนใต้คือการเกิดการกดขี่คุกคามข่มขู่นักกิจกรรมภาคประชาชนสังคมที่ปาตานีโดยใช้วิธีการที่เรียกกันว่าระงับการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจการสาธารณะหรือเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า สแลป เนี่ยนะคะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ถ้าไม่จัดการเป็นเรื่องค้างเก่าค่ะแต่ถ้าไม่จัดการจะทำให้เกิดสันติภาพเชิงบวกไม่ได้
อืม อืม
อันนี้แหละเป็นประเด็นที่คงต้องดูกันต่อว่า หัวหน้าคณะพูดคุยจากรัฐบาลพลเรือนจะจัดการได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาในช่วงสิบปีหัวหน้าคณะพูดคุยมาจากรัฐบาลทหารทั้งสิ้น
ครับแล้วก่อนหน้าที่จะมีการเจรจารอบล่าสุดนี้นะครับถอยหลังไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เครือข่ายวิชาการ Peace Survey ครับแถลงเจ็ดข้อเสนอ จากการสำรวจฟังเสียงประชาชนเพื่อที่จะศึกษาสภาพความเป็นอยู่ความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับในพื้นที่ปัตตานียะลานาราธิวาสและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาก็คืออำเภอจะนะเทพานาทวีและสะบ้าย้อยนะครับการสำรวจครั้งนี้ครับคุณผู้ชมพุ่งไปที่ความคิดเห็นต่อปัญหาความไม่สงบการสร้างสันติภาพและประเด็นอื่นที่มีความสำคัญในพื้นที่ทำการสำรวจมาแล้วเจ็ดครั้ง
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลองไล่ดูนะคะว่าสำรวจเจออะไรบ้างข้อค้นพบที่น่าสนใจคือ การสำรวจพบว่าสถานการณ์ที่ประชาชนเห็นว่าเข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสันติภาพ ร้อยละ สี่สิบหกจุดเก้า คือมากที่สุดของการตอบคำถาม การละเมิดสิทธิ์ก็คือชาวบ้านถูกซ้อมทรมานระหว่างการควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
การคุกคามอย่างที่สองรองลงมาก็คือไม่อนุญาตให้ผู้หญิงมุสลิมคุมฮิญาบ
สัดส่วนนี้ก็ไม่ได้จะน้อยกว่ากันสักเท่าไหร่เลยนะครับ
สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเรื่องของการไม่อนุญาตให้ผู้หญิงมุสลิมคุมฮิญาบ ตามมาด้วย สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดกรณีที่ชาวบ้านถูกสุ่มตรวจและถ่ายรูปบริเวณด่านตรวจเขารู้สึกเขาถูกละเมิดสิทธิ์
ครับ
ต่อมามีการให้เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น คนในพื้นที่บอกว่าเรื่องที่ละเมิดสิทธิ์อีกเรื่องคือมีคนตายระหว่างการระเบิดของขบวนการ และมีการเรียกร้องให้เก็บข้อมูลหรือภาพถ่ายเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลค่ะ
ครับที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับการสำรวจของ Peace Survey เขาพบว่าประชาชนกลุ่มตัวอย่างนะครับกลุ่มตัวอย่าง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่ากลุ่มอิทธิพล การออกกฎหมาย เป็นสาเหตุของความรุนแรง นะครับนโยบายรัฐเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรมนี่ก็เป็นสาเหตุของความรุนแรง เจ้าหน้าที่รัฐเลี้ยงไข้เพื่อเอางบประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสาเหตุของความรุนแรงประเด็นนี้สสในพื้นที่คุณรอมฎอนก็เคยพูด
ค่ะ
ในการประชุมพิจารณางบประมาณเขาตั้งเป็นคำถามไว้ว่าต้องมีความขัดแย้งงบถึงมาใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ประโยคใหม่เลยเป็นประโยคที่ผมเชื่อว่าคอการเมืองที่เกาะติดในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยพูดคุยกันมาตลอด ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับสาเหตุของความรุนแรงเกิดจากการแข่งขันทางการเมือง
มีการเมืองเข้าไปเกี่ยวละ
ครับและ สี่สิบแปดจุดเก้า ครับบิดเบือนประวัติศาสตร์ศาสนาเพื่อประโยชน์ของตัวเองก็คือสาเหตุของความรุนแรงในความคิดของประชาชนกลุ่มตัวอย่าง
แม้ว่าการเดินหน้าการเจรจาสันติภาพภายใต้รัฐบาลพลเรือนดูเหมือนจะมีอุปสรรคที่จำเป็นต้องคลายปมนี้เพื่อให้เกิดสันติภาพจริงๆแต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีความหวังได้เหมือนกันนะคะมีความเห็นจากมุมมองของอาจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีค่ะท่านอยู่ที่สถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หนึ่งในคณะทำงานเครือข่าย
ครับ
Peace Survey ให้ความเห็นความหวังสันติภาพเอาไว้ค่ะ
ขึ้นผมว่าจะดีขึ้นเพราะดูจากเทรนด์เหตุการณ์ที่มันลดลงแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการแกว่งของเหตุการณ์ในบางในบางครั้งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าในแง่หนึ่งก็ว่าเราเชื่อว่ารัฐบาลรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง ของประชาชนเนี่ยนะ น่าจะมีเจตนามุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาโดยเฉพาะกระบวนการสันติภาพเนี่ยชัดเจนมากกว่า คือเรายังให้ประโยชน์ให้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 อะไรใกล้ๆว่าให้เครดิตกับรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยว่าสามารถจะแก้ปัญหาได้ตั้งใจจะแก้ปัญหาเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังจัดการไม่เรียบร้อยภายในเรื่องใครจะทำอะไรยังไงใช่ไหมแต่ว่าผมคิดว่าผมคิดว่ายังให้ต้องให้เครดิตรัฐบาล ว่ายังยังจะทำอะไรให้กระบวนการสันติภาพมันดีขึ้นได้นะฮะยังยังถือว่ายัง เป็นให้โอกาสรัฐบาลในส่วนนี้อยู่นะครับ
นอกจากสำรวจความคิดเห็นต่อเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ ทางเครือข่ายวิชาการ Peace Survey สรุปข้อเสนอจากประชาชนถึงคณะพูดคุยสันติภาพ เจ็ด ข้อเดี๋ยวไล่เลี่ยงให้ฟัง ข้อแรกประชาชนบอกว่าดำเนินมาตรการความรุนแรงตามข้อตกลงสันติภาพ ความรุนแรงทางตรงและความรุนแรงเชิงโครงสร้าง อันนี้เป็นเรื่องที่คณะพูดคุยต้องคุยกันในสองส่วน ความรุนแรงมันต้องแยกออกเป็นสองส่วนนี้
ครับ
สองก็คือให้มีการแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่อย่างจริงจัง อยากให้มีกลไกทางการเมืองและกลไกกฎหมายรองรับกระบวนการพูดคุยที่รอบคอบแล้วก็ครอบคลุมทุกฝ่ายค่ะ สี่ อยากจะให้พัฒนาปรับปรุงกลไกการสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่แพร่หลายนำไปสู่กระบวนการสร้างสันติภาพชายแดนใต้ให้เป็นวาระสาธารณะ
ครับ พัฒนาและ ปรับปรุงกลไกการสื่อสาร
อ่ะอันนี้สำคัญเพื่อให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมให้มันเป็นวาระสาธารณะนะคะ
และเพิ่มบทบาทของประชาชนสร้างการมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมทุกฝ่าย
ค่ะ
กระจายอำนาจมากขึ้นครับ ให้สอดคล้องกับลักษณะของพื้นที่ และสุดท้ายครับคุณผู้ชม มุ่งเน้นพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานทุนทางสังคมและวัฒนธรรมของพื้นที่ นำไปสู่โอกาสสร้างสันติภาพเชิงบวก เชิงบวกนะครับ และยั่งยืนด้วย
ค่ะสันติภาพเนี่ยมีหลายมุมนะคะแต่ว่าสันติภาพเชิงบวกเนี่ยรวมถึงคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจของประชาชนเข้าไปด้วยสำหรับการพูดคุยสันติสุขไม่ใช่ว่าเราเพิ่งจะมาคุยกัน
ครับ
ในรอบปีนี้หลังได้รัฐบาลจริงๆมีการพูดคุยกันสิบปีก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ปีห้าหกในสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะในสมัยนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบรับบทบาทเป็นตัวแทนคณะพูดคุยฝ่ายไทยค่ะก็คือเป็นคนที่ยศพันโทพลโท
พลโทภราดรพัฒนถาบุตร
อ่า
คอข่าวที่เกาะติดในพื้นที่
ค่ะ
จะจำกันได้ว่าพลโทภราดรนี้ก็มีส่วนสำคัญในช่วงแรกเหมือนกัน เป็นเลขาธิเลขาธิการสมชนะครับ ครั้งนั้นได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยฝ่ายไทย ไปเจรจาไปพูดคุยหารือกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น
ค่ะต่อมาในปี ห้าเจ็ด เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ทำให้การพูดคุยหยุดชะงักลงแล้วมาเริ่มคุยกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมในช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงสักปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปลี่ยนหัวหน้าคณะพูดคุยอยู่หลายครั้งแต่ทุกครั้งที่เปลี่ยนก็เป็นคนในเครื่องแบบมาโดยตลอดเป็นแม่ทัพภาคที่สี่เป็นคนในทหารมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ
ครับ ล้วนเป็นนายพล
ถูกต้องล้วนเป็นนายพลมาตลอดเพิ่งจะมีรอบนี้หลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เราได้รัฐบาลพลเรือนเพิ่งจะมีผู้นำเจรจาฝ่ายไทยที่ไม่ได้ติดยศก็รอบนี้นะคะ
อืม ครับ แล้วมันกลายเป็นความคาดหวังใหม่ๆ เพื่อที่โอเคไม่ใช่นายพลแล้ว เป็นพลเรือน แม้ว่าจะมีประสบการณ์ทำงานร่วมกับนายพลในคณะเจรจาเดิมมาก่อน แต่ก็เป็นพลเรือนก็เลยคาดหวังผลลัพธ์ที่มันแตกต่างไปจากเดิม
ถูกต้องแต่ก็มีความกังวลใจเกิดขึ้นนะเพราะว่าสุดท้ายคนไปนั่งโต๊ะพูดคุยเนี่ยตัดสินใจได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
อันนี้เป็นโจทย์เหมือนกันคุยไปแล้วทำได้อย่างที่คุยหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ไม่มียศไม่มีตำแหน่งนี่แหละก็อาจจะเป็นประเด็นอีกเหมือนกันนะคะ
ครับ